เหตุการณ์หนึ่งท่านผู้ชมคะมีคนตายเหมือนกันเกิดขึ้นในเรือนจำปัตตานีค่ะคือเรือนจำจัดแข่งบอลรับวันปีใหม่ปรากฏนักโทษแข่งบอลกันไปมาตีกันตายหนึ่งเจ็บสาหัสหนึ่งและบาดเจ็บอีกเป็นสิบค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะตำรวจสภ.เมืองปัตตานีต้องนำกำลังไปตรวจสอบที่เรือนจำกลางปัตตานีอำเภอเมืองได้รับแจ้งว่าผู้ต้องขังทะเลาะวิวาทกันแล้วที่สำคัญก็คือไปเอาอาวุธจากไหนมาแทงกันขนาดนี้ ก็เข้าไปควบคุมสถานการณ์นะคะจากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีกันมีคนเจ็บ สิบเอ็ด รายค่ะในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเนื่องจากถูกของมีคมแทงบริเวณลำตัวและรอยฟกช้ำหลายจุด คนเจ็บคนอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะมีบาดแผลหลายแห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวแตกมีรอยฟกช้ำที่ลำตัวส่วนจุดเกิดเหตุคือสนามบอลในเรือนจำนี่แหละจากการสอบสวนพบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ต้องขังแดนหนึ่งเขาถูกปล่อยออกมาช่วงเช้าเพื่อออกกำลังกายรับประทานอาหารจากนั้นมีการเล่นฟุตบอลในสนามซึ่งจัดขึ้นรับวันปีใหม่แล้วก็กระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทกันบางรายไปหาอาวุธมาได้เป็นของของแข็งบางรายหามาเป็น ของมีคมที่ปลายแหลมณเวลานั้นรู้แค่นั้นนะคะคือข้อมูลในการส่งตัวโรงพยาบาลก็ต้องรู้ว่ามันโดนอะไรมา
ครับ
รู้แค่ว่าเป็นของปลายแหลมกับของแข็งแล้วก็ชลมุนทำร้ายร่างกายกันจนเสียชีวิตหนึ่งเจ็บสาหัสหนึ่งและเจ็บอีกเป็นสิบอย่างที่บอกอะค่ะหลังจากนั้นเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงเริ่มมีการสอบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นยังมีผู้ต้องขังคนนึงนะคะบอกว่า จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันไม่กี่คนอย่างตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับใครแต่จะเข้าไปห้ามเพื่อนก็เลยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปด้วยตอนนี้ตำรวจกำลังไล่สืบสวนสอบสวนหาผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะคะถ้าเจอตัวว่าใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคนทำร้าย จะดำเนินคดีเพิ่มเติมและแน่นอนว่าในเมื่ออยู่ในเรือนจำอยู่แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มขังเพิ่มนะคะ ขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีคุณชัยพรนิยมแก้วค่ะบอกว่าการจัดกิจกรรมเนี่ยเรือนจำจัดขึ้นจริงๆจัดแข่งต้อนรับปีใหม่หกแปดก็คือต้องการที่จะให้ผู้ต้องขังเขาแข่งขันกันเพื่อผ่อนคลายได้ออกกำลังกายแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าแข่งไปแข่งมาเนี่ยคือคนแข่งเนี่ยก็กระทบกระทั่งกันแล้วบรรดากองเชียร์ก็มีอารมณ์ร่วมสุดท้ายเลยบานปลายกลายเป็นการยกพวกทำร้ายร่างกายกันค่ะตอนนี้กำชับผบ.เรือนจำให้สอบสวนสาเหตุที่แท้จริงแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้ต้องหยุดกิจกรรมที่จะมีขึ้นไปก่อน
สืบเนื่องมาจาก การแข่งขันเมื่อวานนะครับก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ที่สำคัญก็คือกองเชียร์ด้วยที่เชียร์กันแบบไม่ลืมหูลืมตาเตรียมอาวุธนะครับเป็นเหล็กแหลมเนี่ยทะเลาะวิวาทแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสิบสองรายตอนนี้ได้นำส่งโรงพยาบาลปัตตานีหมดแล้วทั้งสิบสองรายนะครับแล้วก็สถานการณ์ข้างในเนี่ยก็สามารถควบคุมได้นะครับก็คงไม่มีปัญหาใดๆ
และล่าสุดค่ะมีข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธมาจากรองโฆษกกรมราชทัณฑ์คุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ค่ะบอกว่าอาวุธที่ใช้แทงผู้ต้องขังที่เสียชีวิต คือมีผู้ก่อเหตุคนหนึ่งอาศัยจังหวะกำลังชุลมุนไปดึงเหล็กที่อยู่ที่รั้วยาวประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วมาก่อเหตุ ไปคว้าเหล็กที่รั้วเรือนจำยาว หกถึงเจ็ด นิ้วมาแทงเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกันค่ะและทั้งหมดคาดว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุประมาณ สี่สิบ คนนะคะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าใครเป็นใครอยู่กลุ่มไหนบ้างแต่ถ้าสอบชัดเดี๋ยวจะแยกเลยเพราะรู้ว่ามีสองกลุ่มแน่ๆแล้วแหละแค่ระบุตัวให้ชัดว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนหลังจากนั้นจะแยกทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ให้อยู่เรือนจำปัตตานีอีกต่อไปนะคะจะเอากลุ่มหนึ่งไปอยู่เรือนจำกลางสงขลาอีกกลุ่มหนึ่งไปอยู่เรือนจำนราธิวาสป้องกันไม่ให้เจอกันจะได้ไม่ต้องก่อเหตุซ้ำส่วนข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่า ได้มีมาตรการดูแลความปลอดภัยเข้มงวดไหมจัดแข่งแบบนี้แล้วสุดท้ายบานปลายกลายเป็นเหตุการณ์มีคนตาย ทางรองโฆษกกรมราชทัณฑ์บอกว่าจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกนะจัดกิจกรรมแบบนี้มาแล้วหลายครั้งกระทบกระทั่งกันบ้างไม่พอใจกันบ้างแต่ไม่เคยมีครั้งไหนบานปลายจนทำลายร่างกายกันแบบนี้มาก่อนค่ะ
อืมครับ